สวัสดีครับผม อยู่กับหมีน้อย ชาแนลครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาผัดหมูครับผม ผัดหมูสามชั้นครับผม มื้อนี้ตื่นแต่เช้านะครับ ผัดใส่กะหล่ำแล้วก็หอมหัวใหญ่ครับผม เตรียมไว้แต่เมื่อคืนครับผม ใส่พริกแดงในมื้อนี้ครับ ให้มีสีสันครับ กระเทียมครับผม เมนูง่ายๆ อยู่แล้วครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม โอ้ อากาศครับ โอ้ ปลายิงเหยื่อ สบาย ให้อาหารอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงครับ 6 โมงเช้าครับผม ไป เดี๋ยวเรามาเฮ็ดเมนูกันเลยครับ ตอนนี้มาหั่นกระเทียมครับผม บ่กล้าตำกระเทียมหรอกครับ เพราะว่ามันเช้าอยู่ เจ้าเพิ่นนอนอยู่ครับ หั่นพริกไปเลยครับผม ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ครับ เพราะว่าไปออกกำลังกายมา โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะนำไปลวกก่อนครับ ลวกผักให้มันสุกก่อนครับ แล้วลวกหมูให้มันสุกครับ ครับผม น้ำกำลังเดือดครับผม เดี๋ยวผมสิลวกผักก่อนเด้อครับ เพราะว่าเอาลงกระทะบ่ฮู้มันสิสุกหรือบ่สุก ก็กินไปก็ท้องก็อาจสิอืดได้ครับ นี่ก็เฮ็ดง่ายๆ ครับผม ต้มลวกสุกแล้วก็บ่ต้องหยังมากมายครับ แล้วก็นำเครื่องลงไปเลย หมูคือกันครับ เดี๋ยวหมูผมก็อาจจะมาลวกคือกัน โอ้ย นี่ เดี๋ยวมันเอาออกกัน โอเคครับ น่าจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำผักไปล้างนะครับ โอ้ ร้อน โอเคครับผม ล้างสักน้ำหนึ่งก็พอครับ อันนี้ของเฮาบ่ได้ครับ บ่ได้สูตร โอเคครับ น้ำเดือดแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวผมเอาตะแกรง ปิดที่ขีด หมูลวกครับ ลวกพอนั้นๆ เพิ่มครับ จับไขมันออกไปนำดีครับ ล้างสิ่งสกปรกออกครับผม สามชั้นดีๆ เลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปล้าง ล้างหมูเรียบร้อยครับผม ทาเลยครับ โอเค บ่ต้องใส่น้ำมันหลายครับ เพราะว่ามันมีหมูสามชั้นอยู่ ให้น้ำมันมันทั่วกระทะ ก็คือว่ากระทะใหม่ครับผม นำพริกสดที่หั่นไว้กับกระเทียมลงไปครับ ตามด้วย มีกลิ่นสักหน่อยนึง เอาหอมหัวใหญ่ลงไปครับ ผัดให้เพิ่นสุกครับ แล้วก็ใส่หมูใส่ผัก ก็ปรุงง่ายๆ เลยครับ จะกินใหม่หน่อยนึงครับ สามารถเติมน้ำไปสักหน่อยนึงครับ โอเคครับผม น่าจะสุกได้ที่แล้วครับผัก เพราะว่าพริกก็ออกสีเหลืองๆ ซีดๆ น่าจะสุกครับผม นำหมูลงไปครับ ต่อไปครับ นำผักลงไปเลยครับ นี่ แล้วก็ปรุงเลยครับผม ครับผม ผงนัวครับ พอครับ ซอสหอยครับผม โอเค คนเข้ากันครับผม สุก ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ หอมครับผม โอเคผม น่าจะสุกแล้วนะครับผม นี่ก็เมนูง่ายๆ ครับ ได้ผัดใส่กะหล่ำ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ครับผม หอมๆ เลยครับ มาครับ โอ้ แซ่บๆ กันเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้เมนูง่ายๆ ครับผม อันนี้ หมีน้อยฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้หมีน้อย ชาแนล ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม